ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพเบิดทุกหม่องทุกบอนทุกผู้ทุกคนแล้วครับ มื้อนี้ก็มายามเบ็ดช่วงเช้าครับประมาณโมงกว่าๆมาจากตลาด ก็มี คุณประเสริฐศักดิ์หรือว่าคุณหยังนะครับจำชื่อบ่ได้ค่อยได้ เพิ่นคอมเมนต์มาถามมา มาอยากให้ ถ่ายเอาเครือใบสะลอดหรือว่า ใบนอด ที่ผมเอาใส่เบ็ดปลาปาก ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ผมก็ได้สิมาถ่ายในคลิปนี้ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันครับว่าเครือ สะดอดหรือว่าเครือนอดที่ผมเอิ้นเอาไปใส่เบ็ดปลาตะเพียนปลาปากเฮานี่ มันเป็นเครือแบบใดเป็นใบแบบใด นี่ครับพี่น้อง ก็มาหูมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับมันจะเป็นพุ่มเป็นเครือจังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับ คันมันทั้งอื่นเพิ่นสิมีต้นเพิ่นเอิ้นต้นยางอึ่งบ่ แต่ต้นนี้บ่แม่นเด้อครับเป็นคนละสายพันธุ์เป็นคนละอย่าง ต้นนั้นสิเป็นต้นน้อยๆครับคล้ายๆต้นอิหยังนะน้ำบานผมดอกขาวๆ แต่ว่าต้นนี้บ่แม่นครับ ตัวนี้สิมีหมากน้อยๆ เป็นสีตุ่มๆน้ำหนามจักหน่อยหนึ่ง อ่าเครือนี่พุ่มนี่ก็บ่มีหมากให้เห็นเนาะ มีมีอยู่บ่เออมีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับนี่ครับใบมันสิเป็นลักษณะนี่ครับพี่น้องเบิ่งกันชัดๆเบิ่งกันใกล้ๆครับ นี่ครับ ตัวนี้ทั้งท้องใบครับนี่ทั้งหลังใบ นี่ครับ แต่มันก็มีวิธีการเลือกครับ มันจะมีใบอยู่ หลายแบบหลายอย่างครับตัวนี้สิมันมันงามครับมันใบใหญ่ นี่ครับในเครือเดียวกันต้นเดียวกันนี่สิใบบ่คือกันครับ ต้นนี้สิเป็นใบรูป ทรง อ่างามอยู่ครับบาดนี้นี่ครับในในกกกมันนี่หรือว่าร่างเครือมันก็สิเป็น อยู่ปลายๆคือกันครับ มันจะเป็นแสกครับ ตัวเป็นแสกนี่บ่เอาครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง เบิ่งหมากมันครับ เบิ่งหมากเบิ่งผลมันว่าเป็นผลแนวใด นี่ครับ นี่พี่น้อง หมากเป็นตุ่มน้ำหนามจักหน่อยนึงเป็นตุ่มเหรอครับพี่น้องเป็นตุ่มหญ้า ครับหมากมันหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งไกลๆครับ เป็นแบบนี้ครับพี่น้องหมากมัน ข้างในก็จะเป็นคล้ายๆหมากเดือ นี่ครับ เป็นแบบนี้ สิมียางด้วยพี่น้องดูเป็นยาง นี่ครับยางขาวๆครับ หมากก็จะเป็นยางครับในใบก็จะเป็น ขวนใบนี้จะเป็นยางครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ครับเป็นยางขาวๆออกส่วนใบ เป็นยางออกมาครับ รสชาติก็สิส้มๆจักหน่อยครับ ยางมัน แต่ก็บ่มีอันตรายหรอกครับบ่คันบ่หยังบ่ เฮ็ดให้เปื่อยถ้าถือได้หลายก็อาจสิเปื่อยอยู่บ่จัก นี่แหละครับ พุ่มใบสลอดครับเครือใบสลอด ที่ใส่ปลาปากปลาปากมากครับพี่น้องปลาปากปลาหมกมุ่งปลาหางแดงนี่ มักมักกิน นี่ค่ะน้ำท่วมนี่ใบเบิดเลยครับพี่น้อง ดีบุรีแหนกินหอดอัน โตเปลือกนี่ครับตัวเปลือกนี่ก็บ่ยั่งครับ นี่เครืออันนั้นมันหลอนเบิดแล้วครับ กลุ่มแหนกินมักหลาย ครับ มาวิธีการใส่พี่น้อง วิธีการไปปักเบ็ด ในเครือในอย่างมันสิมีใบใหญ่ใบน้อย เฮาเลือกเอาใบน้อยมันครับ นี่ครับมันจะมีใบใหญ่เนี่ย เฮาเลือกเอาใบนี้ครับนี่ มันจะกินได้ไวครับติดไว้ถ้าเฮาบ่เลือกถ้าเฮาไป เสียบไปใส่โลดใบใหญ่ๆมันก็สินานได้โตมันครับบางเทื่อบางที่ก็หลอนไปซื่อบางเทื่อบางที่กัด ไปหอดเบ็ดแล้วมันก็เซา มันก็สิบ่ติดครับ ให้หาเลือกเอาใบที่เขียวๆงามๆนะพี่น้องครับสมมุติว่าคนเฮากินเฮาก็ต้องเลือกกินใบงามๆมันเนาะพี่น้องเนาะปลาก็คือกัน มันสิมีใบแบบเป็นตาโพเป็นเป็นเหลืองๆเป็นจุดน้ำตาลขึ้นมานั่น เดี๋ยวก่อนครับพี่น้องผมหามันก่อน มันก็เห็นอยู่ใบแก่มันครับ ใบอ่อนก็มีคือกันพี่น้องนี่ครับเป็นลักษณะนี้ครับแนวนี้บ่เอาครับ แนวนี้บ่เอาสิเป็นใบอ่อนใบงามมันได้ก็สร้างครับบ่เอา ปลามันบ่มากินครับ ถึงกินมันก็แพ้เขาหรอกครับไปใส่น้ำกันแพ้เขาบ่ได้คือเขา นี่ครับ ใบเถียวใส่ขนาดนี้พอดีพองามเลยครับนี่ ใบแก่ใบ อันนั้นปานใดก็ได้ครับว่าแต่มันบ่เหลืองถ้ามันเหลืองบ่ได้ ถ้ามัน ถ้ามันยังเป็นสีเขียวสดแบบนี้คือได้เบิดครับใบแก่ใบนั้นก็ได้ นี่ครับ แล้วหาเลือกเอา ใบเขียวสดมัน แล้วก็ใบที่เป็นตุ่มเป็นตาโพเหลืองๆนี่เฮาบ่เอา มันก็สิกินนี่หรอกครับพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่งามในหูในตาเฮาเนาะ อ่า พุ่มนี่มันก็บ่มีใบที่เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เป็นเหลืองๆเป็นจุดน้ำตาลเป็นจุดเหลืองๆนี่ ลางคนก็จะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่ม อันนั้นคือบ่เอา ให้เดี๋ยวเอาใบเขียวๆอ่อนๆ มันแก่อยู่แต่มันก็อ่อนครับ กับมันสิแข็งเปาะ ถ้าแข็งแล้วก็ต้องเปาะ บาดนี้วิธีการเสียบการใส่ก็เอาไปแช่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เอากระป๋องหรือว่าเอาคุน้อยๆมา ตักน้ำใส่แล้วก็เอาลงแช่ไว้ในหั่น เราก็เสียบได้เบิดมื้อเบิดคืนนะพี่น้อง เราเก็บไว้ยามมื้อเช้านี่เสียบได้เบิดมื้อ ช่วงมันกินดีๆนี่มันก็สิเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่พี่น้อง เรามาเสียบแต่เช้าๆแต่แต่แจ้งออกใหม่ๆพุ่นล่ะครับ แจ้งออกแล้วเราก็เสียบไว้ ใส่เบ็ดนี่ก็คือต้องใส่อยู่ประมาณสามเพียกขึ้นเมื่อครับ นี่ผมก็ใส่สามเพียก จริงๆแล้วคุปีผมใส่อยู่ห้าเพียกเจ็ดเพียกเก้าเพียกแล้วแต่ครับ แต่ว่าช่วงนี้สุขภาพบ่ดี บ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับ เป็นออดๆแอดๆแน่ผมก็เลยบ่ บ่ได้ใส่หลาย เราใส่หลายเราบ่เสียบเบิดก็บ่เป็นหยังหรอกครับเราก็เลือกเสียบเอาเพียกที่ อ่าปลามันเขากินดี กิน กินเบิดทุกฝั่งกินนำทั้งกลางทั้งหยังก็กินจังซี่นะพี่น้องเราก็เลือกใส่เอา เราบ่ได้เราบ่ได้ใส่เบิดทั้งเบิดแต่ว่าเราก็ผูกเพียกไว้ได้หลาย ห้าเพียกหกเพียกนี่นะครับ นี่คือใบสลอดครับพี่น้องนี่ทั้งหลังใบครับนี่ทั้ง ท้องใบ ที่เป็นลักษณะนี้ สิมียางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องเบิ่งบ่ออกให้เราสังเกตว่าเป็นเครือแบบนี้แล้วเราก็เด็ดเบิ่งครับ ยางมันสิออก นี่ครับ ยางขาวๆครับพี่น้องคล้ายๆใบยางอึ่งแต่ว่าผมก็บ่เคยเห็นหรอกครับต้นยางอึ่งใบยางอึ่งแต่ว่าผมเบิ่งในคลิป ผมเห็นอยู่ใบยางอึ่งที่เพิ่นเอาไปซีดเบ็ดปลาปาก ปลาตะเพียนทางอื่นเพิ่นเอิ้นใบยางอึ่งแต่ว่าทางบ้านผมก็บ่ฮู้ครับก็สิเอิ้นคือกันนั่นแหละครับแต่ว่ามันบ่มีเนาะแถวบ้านผมบ่มี ผมก็พยายามถามหมู่ถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยู่บ่มีว่าซั่นมีอยู่ทางอื่น ส่วนบ้านเฮาก็ใบสะลอดใบบักนอดนี่ล่ะ ผมเอิ้นใบบักนอดตามผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้น นี่ครับใบบักนอดใบนอด แล้วก็ ตัวนี้น่ะมันมี วิธีการหาปลามันมีหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเอาเครือมันนั่น แบบผมเอาให้เบิ่งนั่นตัดเอาได้หลายแล้วก็มัดเป็นปุ่มจักทอแขนเฮานี่ เฮาไปมัดใส่หลักไม้ไผ่หรือว่าไม้อิหยังก็ได้ครับไม้น้อยๆส่ำนิ้วมือเฮานี่ ยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรเดี๋ยวแต่น้ำลึกน้ำตื้น เอาไปมัดใส่ ให้เอา จากเหนือน้ำลงไปว่าหนึ่ง ว่าเฮานี่ล่ะว่าสั้นว่ายาวบ่บ่เกี่ยวครับ ว่าหนึ่งเฮา บาดนี้เฮาก็มัดไว้หั่นไว้ไว้หลักเวลาปลาเขามันสิลักติง ติงเล็กๆเล็กๆเล็กๆดึงปอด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 อยู่ บาดนี้เฮาก็ ใส่เบ็ดคันหลิวหรือว่าคันไม้ไผ่ก็ได้ครับพี่น้องเฮาบัดใส่ปอมใส่ทุ่นทุ่นแบบใดก็ได้คือกันครับพี่น้องแล้วแต่พี่น้องเฮาถนัด นะครับเฮ็ดเบ็ดซิดตามปกตินี่แหละครับใส่เบ็ดเบอร์หาพี่น้องเบ็ดอิหยังนะ เบ็ดเป็นซองนะพี่น้องซองนึงมีสิบดวงสิบสองดวงนะ สมัยก่อนซองละเจ็ดสิบห้าบาทซุมื้อนี้อยู่ประมาณซองละ ห้าสิบหกสิบนี่แหละ เพราะว่าเขาเห็นมาแข่งกันครับแต่ก่อนมันเป็นของอ่าเจแปนเนาะของญี่ปุ่นมันดี มันสิแพงแน่แต่ว่าซุมื้อนี้มันเป็นของจีนของอ่าของราคาพอฟังครับพอซื้อพอขาย เขาก็เอาเสียบ เสียบคือกันนะครับเอาใส่เบ็ด เสียบก็ส่วนใบทั้งเทิง ลงไปเกาะอยู่กลางมันเกาะแนบกับใบ ส่วนวิธีการเกาะวิธีการใส่เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน บาดนี้มาเว้าถึง กลางเพียกเบ็ด ให้กลางอยู่กลางว่างแล้วก็กลางอยู่หัวว่างไถ่ว่างถ้าสามเพียก หมายถึงว่า กลางตื้นกับเลิกนะพี่น้องกลางว่าง มันอาจจะกินอยู่คนละช่วง ช่วงระยะเวลานี้อาจจะกินอยู่กลางว่างน้ำเลิก ช่วงเวลานั้นอาจจะไปกินอยู่ข้อว่างทั้งน้ำตื้น หรือถ้าใส่หลายกว่านั้นก็ให้ใส่หาดทรายอีก ใส่หาดทรายหรือว่าเป็นพลานหิน น้ำที่ท่วมหัวขึ้นเมื่อ ใส่ได้ บาดนี้วิธีการผูกก้อนหินครับพี่น้องบาดนี้ผูกก้อนหินให้เราใส่สายสียาวแน่ครับ สายก้อนหินเราอยู่ประมาณจักศอกหนึ่งละอย่างต่ำที่เราผูกแล้วมันย้อนลงถึงดิน ให้เรา ผูกเพียกสียานไว้แล้วหรือว่าบ่ยานเราผูกเข่งๆไว้แล้วเราก็แขวนหินไป แขวนหินไปแล้ว แขวนสามก้อนหรืออาจจะเป็นเจ็ดก้อนหรือเท่าไรก็สั่งแต่ว่าอย่าเอาก้อนใหญ่แห้งครับถ้าน้ำไหลบ่แห้งไหลซ้ำนี่ ไหลซ้ำนี่ครับ น้ำไหลพอเอื่อยๆครับ ไหลมองบ่ได้หรอกครับน้ำไหลซ้ำนี่ถิ่มลงก็ลูบลงเบิด ก็ให้เฮาแขนก้อนใหญ่เติบครับ ก็ ขอโทษครับก็สิประมาณซ้ำกำปั้นเฮานี่ แล้วก็คันไหลแห้งกว่านี้ก็ใส่ก้อนใหญ่กว่านี้แต่ว่าก็แขนก้อนน้อยนำสลับกันไปครับใส่ก้อนใหญ่สามก้อนผูกสองขอบ สองฝั่งนั่นสองก้อนก้อน ฝั่งละก้อนบัดนี้ครับผูกสลับมา มาใส่กลางก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเพื่อให้มันลง บัดนี้ พอเฮาผูกคาศอกนี่แล้วเสือกคาศอก เฮาสิ เข่ง หรือว่าย่านลงจนถึงดินก็สร้าง บัดนี้ให้เฮาผูกแล้วให้เฮามาดึง ให้เฮามาดึงอัน เสือกเพียกขึ้น ให้มันตึงให้มันเข่งนะพี่น้องเพราะแต่ให้ก้อนหินตั้งดิน เหยื่อมันสิได้ลอย เบ็ดมันสิได้ลอยอยู่อยู่เหนือดิน มันจังขี้ตมบ่ติดง่ายแล้วก็ปลามันก็ลอยสูงจังซั่นนะครับปลาตะเพียน บาดนี้หรือสิเอาสูงกว่านั้นก็ได้ครับพี่น้องถ้าน้ำเลิก ให้เฮาสังเกตว่าจาก เฮาปอมแขนเบิ่งกันได้ ปอมกวดโคกกวดหยังเฮานี่ล่ะผูก ไว้ว่าหนึ่ง เสือกเฮาแทกเอาว่าหนึ่งบาดก็ผูกซื่อกันกับก้อนหินอยู่ตรงกลาง ผูกเพียกเฮา แล้วเฮาหย่อนลงไปให้กวดโคก ตึงพอดี มันก็สิอยู่ระดับวาหนึ่ง จนมันสิว่ากลัวหรือบ่พอว่าก็บ่เป็นหยังครับ นั่นคือมาตรฐานของการใส่เบ็ดปลาปาก แต่ว่าหย่อนเลิกกว่านั้นก็ได้ครับหย่อนทั้งดินทั้งหยังก็ได้เบิดนั่นล่ะ แต่ว่ามันมันสิกินบ่ไหวทอเฮาเฮ็ดแบบนี้ครับ ถ้าเฮ็ดถูกแบบถูกวิธีเฮาสิได้หลายกว่าหมู่ ปลาสิกินดีกว่าหมู่ บัดนี้ไอ้ขั้นตอนใส่น้ำ หาดทราย ก่อนถ้าน้ำตื้นเนาะหาดทรายนี่มันน้ำตื้นสมมุติว่าน้ำตื้นส่ำเพียงข้อเพียงเอิกนี่ให้เฮา แขวนหินอยู่ประมาณศอกหนึ่ง พอได้ศอกหนึ่งแล้วเฮาก็ดึงให้มันตึง ก็อยู่ประมาณนั้นครับ กินดีคือกันพี่น้องบ่แต่มีปลาบัดนี้เฮาก็มาสังเกตว่าเพียกใดที่ปลามันกินดี เฮาก็ไปเน้นเพียกนั้น ผูกเบ็ดซีซีเนี่ยจักหน่อยครับห่างกันวาหนึ่งวาหนึ่งวาหนึ่งไป เฮาผูกห่างๆที่แรกผูกยามเบิ่งใส่เบิ่งว่ามันปลากินดีบ่คลองนี่ ปลานี่สิกินบ่คือกันพี่น้องบางมื้อก็สิกินอยู่คอวังบางมื้อก็สิกินอยู่หาดทรายบางมื้อก็สิกินอยู่ ในวัง น้ำเลิกๆสิกินหลายกว่ากันนะพี่น้องผมจึงแนะนำให้ใส่สามเพียกขึ้นเมื่อ อันนี้ใส่เพื่อซื้อเพื่อขายครับคันใส่อยู่ใส่กินใส่เพียกเดียวก็พอครับ ใส่ไว้คันมันบ่กินบ่ได้เฮาก็ย้ายใหม่ เฮาเริ่มใส่จากกลางวังแล้วเฮาก็ย้ายไปคอวัง หรือย้ายไปหาดทราย ไปลองเบิ่งพอได้กินอยู่หรอกครับพี่น้อง คันมีปลาตะเพียนนั่น จั่งใดมันก็กินครับ ใส่ได้ยาม ฤดูกาลนี่แหละครับ ใส่ก็คือยามฝนตกมาใหม่ๆนี่ช่วงเฮาดำไร่ดำนานี่ มัน ฝนตกมาช่วงฝนตกเฮากู้ไว้ย้านมันขาดมันเสียเนาะ หลังจากฝนตกไปมื้อหนึ่ง น้ำลดลง เริ่มใส่เลยครับพี่น้อง มันสิกินอยู่หั่นประมาณ สองสาม มื้อ กินดี ต่อจากนั้นไปก็สิเบาบางลง สิส่วนมากก็สิไปกัดไปแห่นซื่อๆบ่ติดเบ็ด แต่ว่ามื้อแรกหรือสองมื้อนี่สิกินดีครับกินใบใดกินหลังไหนติดหลังนั่นนะครับมันสิดูดดูดกินครับมันเมื่อยมันมันหิว มันกินมันถึงมันบ่ระแวงครับเฮาใส่ใหม่ บาดนี้อีกฤดูกาลหนึ่งก็คือช่วง หัวลมหนาวออก แต่ว่าน้ำยังไหลด้วยครับหัวลมหนาวออกใหม่ๆฝนยังตกอยู่นั่น แต่ว่าฝนก็ปลายฝนนั่นล่ะ ฝนใกล้สิเซาตกแล้วคือเฮาช่วงเฮาเกี่ยวข้าวดอ อันนั้นก็ใส่ได้ตัวนั้นสิเป็นปลาอ้วนปลาใหญ่ครับปลามัน ยามนั้น กินดีกันครับพี่น้องตัวใหญ่งามๆมีตัวใหญ่ใส่โลใส่หยังกินเบิดแล้วพี่น้องใส่โลสองโลโลกว่า กินไปตั้งแต่ตัวน้อยๆซ้ำสามนิ้ว ซ้ำสามนิ้วสี่นิ้วหรือฝ่ามือจางๆจังซี่กิน นี่ผมก็ได้แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าผมหาขายเด้อพี่น้องเด้อหาขายบ่แม่นหากินก็เลยเป็นผมเฮ็ดหลายอย่างแหน่ ก็ยามมื้อแลงมาผมก็เสียบหัวหอยครับใส่หัวหอย สลับกันกับใบหนอดนี่ล่ะ ใบหนอดก็เพื่อแจ้งออกมาเฮามาเสียบบ่ทันปลากินไว้จังซี่ก็ให้มันได้เป็นปลาตะเพียนปลาหมกม่วงปลาหางแดงนี่ ส่วนหัวหอยมันก็สิกินปลาหางแดงก็กินครับพี่น้อง ปลาหางแดงปลากดครับกินกลางคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้ปลากดใหญ่สองตัวตัวหนึ่งโลอยู่ ตัวหนึ่งก็บ่ถึงโล แต่ว่าช่วงเช้านี่ครับผมมายามสามเพียครับนี่ครับได้ได้ สามเพีย จะมีปลากดแล้วก็มีปลาหางแดงแล้วก็ปลา ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ปลาตะเพียนสองตัวครับปลาหางแดงสองปลากดอีก นี่ครับโลกว่าแล้วครับนี่ทั้งเบิด มันก็สิได้จังซี่แล้วครับพี่น้องยามแต่ละเที่ยว บาดนี้ก็พยายามประมาณสามโมงกว่าๆ หรือสิเลื่อนไปยามช่วงเที่ยงก็ได้ ปลาสิกินจากช่วงเช้าไปหาเที่ยง รอบแรก รอบที่สองก็สิกินจากบ่ายโมงไปหาสี่โมงแลง ประมาณนั้นพี่น้องปลากินเหยื่อ ครับก็ใส่เวลามาหลายแล้วครับพี่น้องถ่ายใบสลอดหรือว่าใบนอดที่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ก็ คุณประเสริฐศักดิ์นั่นแหละครับพี่น้อง อ่าขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะเอ่ยนามเพิ่น เพิ่นถามมาเพิ่นอยากให้ถ่ายเอาเครือใบสลอดให้เบิ่งคักๆแน่ว่าซั่น ก็สิว่ามันเป็นแนวใดมันคือกันกับทางบ้านเพิ่นบ่หรือทางบ้านเพิ่นบ่มีจังซี่นะพี่น้องผมก็ได้ถ่ายให้เบิ่งครับนะครับพุ่มมันแม่นเบิดเลยครับพี่น้อง มันจะมีเป็นพุ่มเป็นพุ่มไปพุ่มใหญ่พุ่มน้อยแล้วแต่ครับ ก็สังเกตเอาใบมันมียางจักหน่อยครับสิเป็นเครือแบบที่ผมถ่ายเบิ่งหมากก็สิเป็นคล้ายๆจังซั่นล่ะครับ ก็แม่นอยู่น้ำพุน้ำหยังเพิ่นก็เอิ้นหมากไข่คล้ายๆกันกับหมากไข่ครับ แต่ว่าหมากไข่กินมันสิฝาดๆแบบนึงตัวนี้สิออกส้มๆนิดนึงครับ เปรี้ยวๆนิดนึง ครับท้ายนี่ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาผู้ที่ติดตามจงอยู่ดีมีแฮงกันเบิดคู่คนครับพี่น้องเฮาสนใจใน เรื่องไหนทำทำมาหากินหาปูหาปลาใส่เบ็ดตึกแหไล่มองใส่มอง แนวใดที่พี่น้องเฮาของใจ อยากฮู้อยาก ให้เว้าให้ฟังเฮ็ดคลิปให้เบิ่งก็ให้พี่น้องเฮาคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วผมก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้เบิ่งอธิบายให้เบิ่งให้ฟัง เพื่อความเข้าใจเฮ็ดรอบเฮ็ดหยังหมดแล้วครับพี่น้องหลายอย่างหลายแนวเนาะวิธีการหาอยู่หากิน ครับท้ายอีหลีบัดนี้ครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงกันบ่หูคนครับความเจ็บอย่าสุไร้ความไข้อย่าสุมีครับ มีเงินมีทองหากินหาอยู่ก็สุขๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ